หลายคนเคยสงสัยบอรหรือว่าเคยถามตนเองบอ่ว่าชีวิตคนเฮานั้นเกิดมาเพื่ออย่างแล้วเขาเกิดมาหนีสิ่งอย่างเลืสีจังใดและเป้าหมายแล้วใดหลายคนเคยคิดบอรหรือเคยถามตนเองบอ่วบาเฮานี้เกิดมาเพื่ออย่างสําหรับจันุดาคิดว่าการเกิดมานี่เป็นสิ่งที่งดงามและก็เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์และมนุษย์นี่ก็เป็นสุดยอดของสุดยอดที่แบบว่า สามารถเทศได้หลายอย่างที่แบบนานเหลือเสือแต่จุดประสงค์ของการเกิดมาเห็นอย่างทุกๆคนกาจะมีคําตอบในหัวใจของตอนเองว่าตัวเองจะเกิดมาเห็นอย่างแน่และสั่งไย้งแให้งดงามตามรูปแบบของตัวเองหรือบางคนกาจะคิดแบบว่าโอ้ยผู้ซี่เกิดเป็นต้นไม่ใบหญ้าเป็นก้นเหินจึงบูซึกยงยนีจึงบูได้สัมผัสเนี่ยอันนั้นก็นแล้วแต่เป็นความคิดแต่ละคนเนาะแต่สําหรับจันสุดาแล้วคิดว่าจุดประสงค์ของการเกิดมาในโลกนี้มี3อย่างนั่นเองเซนอันทาริธ เกิดมาเพื่อสร้างความงดงามในหน้าผืนแผ่นดินคล้ายๆคือว่าเขาได้มาสร้างอย่างใดที่เป็นสิ่งที่ดีที่งดงามและเป็นประโยชน์ต่อทั้งตนเองส่วนรวมหรือได้มาสร้างคุณงามความดีอย่างใดที่มอบคืนในกรบผืนแผ่นดินเพื่อตอบแทนที่เพื่อให้ชีวิตไห้เลือดเนื้อให้มันสมองให้สองมือให้หางกายสุขภาพของเขาเขาได้ใส่มันคุ้มค่าหรือยังเกิดมาเพื่อซึมซับเพื่อเหียนหูในหลายสิ่งหลายอย่างและก็เกิดมาเพื่อ มอบสิ่งดีนี้ให้กับลูกนี่ว่าเขาจะมอบอย่างาก็แล้วกแต่ให้ได้หลายที่สุดคล้ายๆคืออย่างเพื่อนให้เขามีสองตามีสองดังมีสองหูมีสองขามีสองมือมีมันสมองเขาได้ใส่สิ่งที่เป็นให้นั้นได้คุ้มค่าหรือย่างอันนี้ความคิดมันเองเนาะคือสาหรับจันสุดาคิดว่าตนเองเนาะเกิดมาเพื่อสร้างคุณค่าและก็สร้างยิ่งส้างได้หลายเขาได้ยิงดี ส้างความงดงามในหนาผืนแผ่นดินสั่งในสิ่งที่เป็นประโยชน์คือจัสดาเบ้าแล้วเบ้าสามารถเทนอย่างกันแล้วแต่ที่เขาเป็นส่วนน,น้อยนึงเยาคิดว่าเขาสั่งความงดงามเพราะว่าอย่างต้นไม้มันเกิดมามันเกิดความหฮมเย็นซัสสาวาสิงก็เกิดมากันมีการแบบหมุนเวียนกันแล้วก็มีการมามอบอย่างสิ่งดีนี่กับโลกนี้มเมตตคีก,กระเดือนกันยังเหตุเป็นปุย๋ยยังเป็นมอบสิ่งดีและก็เหตุดินนั้นงดงามสนั้นเฮาเองเดียเขาควรจะสั่งอย่างและมอบอย่าง และข้อที่สองก็คือเกิดมาเพื่อทำลายทุกอย่างที่อยู่ในหนาผืนแผ่นดินทำลายแบบใด่คือมนุษย์เขาคือทานทฮนวะว่าเขาสามารถสร้างก็ได้ทำลายก็ได้ข้อดีพี่่ะเขาเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นคนแบบนี้แล้วว่าเขาสามารถเลือกได้ว่าเขาจะสร้างมันหรือทำลายแต่สำหรับผู้ที่ทำลายนี่หลายคนนี่คงจะบุปผาถนาถามว่ามันอาจจะพิษปกพิษทั้งกฎหมายพ่อพิษทั้งคุณงามความดีพ่อเยี่ย คือทุกอย่างสร้างมาคุณงามความดีทําลายแบบแต่ก็คือต้นไม้ป่าไม้ไปตัดไม้ทําลายป่ามันก็ตัดสร้างความเสียหายอย่างไปเหตุให้ทุกอย่างวุ่นวายสร้างความแตกแยกสร้างความบอดีอเป็นบุคคลอันตรายไปอยู่ทังหดก็สร้างความเสียหายอันนี้แน่นอนว่าจาันสุดาคิดว่าวิเหตุปาถนาแต่บัหมายเขาว่าทุกคนเกิดมาจะบุเคยเหตุพิษเฮ็ดพิษก็เป็นบทเรเนียยแต่อย่าให้พิษเป็นนิสัยหรือเป็นตัวของเขาว่าโอ้ยอย่าเป็นแบบนั้นอย่าคิดสั่นๆอันนั้นถือว่าเป็น ผู้ที่ว่าทาลายความเสียหายเนี่ยหนาผืนแผ่นดินเซนเกิดมาเพื่อเหตุให้ความเสื่อมเสียเนี่ยเกิดมาจากเฮาเกิดมาเพื่อทําลายสิ่งนั้นสิ่งนี้มาเป็นโจรขี้รักงัดแงะเ,เหตุให้คนเดือดร้อนวะซะซัอันนั้นถือว่าเกิดมาเพื่อทําลายกันอีกแบบที่สามก็คือเกิดมาเพื่อว่าให้เวลานั้นผ่านไปและอดสตเกิดหรือบ่เกิดกับปล่อยไปก็แล้วแต่คล้ายๆคือไปเป็นไยเฉยๆทางบ่วได้สร้างความเสียหายบ่ได้สร้างความงดงาม แต่เกิดขึ้นมาเพื่อแล้วมือแล้ววันไปแต่สิ่งที่โลกหรือศาสนาหรือคุมงามความดีจะสรรเสริญก็คือผู้ที่เกิดขึ้นมาสั่งความงดงามในหน้าผืนแผ่นดินโดยที่เขาบก่ต้องรอที่จะคาดหวังว่าจะต้องสั่งสิ่งใี้งไงนะเล็กๆ,ๆน้อยแค่เจ้ามีหอยยิ่มแค่จะมีความมีน้ำใจมีไม้ตีที่ดีอัน,นัีนก็เป็นสั่งความงดงามในหน้าผื่นแผ่นดินและจันทราก็คิดว่าทุกๆคนนั่นก็นมี ตแต่ว่าเขาจะมีโอกาสน้นสังเนนลอยหลายซ้ำใดก็อยู่ที่ตัวของเขาสั้นจุดประสงค์ในการเกิดขึ้นมาในหนาโลกผืนแผ่นนี้เขาจะสร้างหรือทำลายหรือปล่อยให้พันไปอันนั้นก็ขึ้นกับตัวเขาทานเป็นคนเลือกและทานก็สามารถเลือกได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างอันนี้คือข้อดีของการได้เกิดมาเป็นมนุษย์และการได้เลือกและการได้เฮดซิดในนาทีที่ตนเองนั้นได้มีโอกาส ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกไดไลค์กดแชร์หรือจะกดติดตามผ่านเพจจันสระภารวยเขาจะต้องเลยความหู่นคความสุขไปพร้อมพร้อมกัน